3 ตัวจะออกจำนวน 2 ครั้งด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเสร็จสิ้นพิธีโดยการมอบของที่ระลึกให้กับผู้ร่วมนะคะที่ได้ให้เกียรติเข้าร่วมในงานวันนี้ ท่านแรกค่ะขออนุญาตกราบสวัสดีท่านชาติชายอุทัยพันธ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งท่านเป็นประธานในการออกสลากกาชาดประจำปี 2559 ค่ะ อีกหนึ่งสิริมงคลและท่านธนูบุญเลิศรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการท่านชวีวันบุญเลิศนะคะท่านรองนาจังหวัดสมุทรปราการตลอดจนคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการทุกท่านค่ะสำหรับคณะกรรมการจดบันทึก ท่านสมศรีชัยสุริยเทพกุลค่ะ ท่านมัธิตานุสังสวัสดิ์ค่ะ ไม่ได้ถูกจำหน่ายนะคะ สลากส่วนที่เหลืออยู่นะคะซึ่งหากสลากที่เหลืออยู่นั้นตรงกับตัวเลขรางวัลก็จะไม่สามารถนำมาขึ้นรางวัลได้
การเป็นประธานการออกรางวัลนะคะเรียนเชิญท่านศักดิ์ศรีวิมลอุทัยพันธ์ค่ะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมีตัวเลขเพียงแค่8หมายเลขเท่านั้นนะคะหมายเลข8และหมายเลข9จะไม่มีค่ะ ค่ะในการนี้นะคะขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีไปนะคะจะเริ่มทำการออกรางวัลที่6เป็น รางวัลแรกค่ะ รางวัลที่6ครั้งที่1เลขที่ออก11171ออกรางวัลที่6ครั้งที่2 7 6 5 4 6 7 6 5 4 6ออกรางวัลที่6ครั้งที่3 5 9 7 4 6 5 9 7 4 6 5 0 5 9 3 5 0 5 9 3ออกรางวัลที่6ครั้งที่8 7 6 6 4 5 7 6 6 4 5 9 3 0 2 4 9 3 0 2ออกรางวัลที่5ครั้งที่2หลักแรกไม่ปรากฏหมายเลขค่ะ1 3 6 8 3ออกรางวัลที่5ครั้งที่3 7 2 3 4 7 7 3 4 1 5 7 3 4 1รางวัล ที่ 1 สลากกาชาดการกุศลจังหวัดสมุทรปราการประจำปี 2559 ได้แก่ 38195 38195 157 สำหรับท่านที่
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะได้ทราบหมายเลขของผู้โชคดีแล้วนะคะต่อไปก็เหลือแค่รอ หน้าตาผู้โชคดีนะคะที่จะมา
เทศกาลคริสต์มาส